สวัสดีค่ะคุณนิวทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังเทรดทองอยู่ค่ะ
วิน่าสนใจค่ะทำยังไงล่ะคะ
ก็อันนี้นะคะมันจะเป็นเหมาะกับการเก็งกำไรอะค่ะ แล้วก็สามารถหาข้อมูลจากเพจพวกนี้ได้อะค่ะ ง่ายมากเลย
ค่ะ เพจพวกนี้เหรอคะป้าคนนี้เหรอคะให้ข้อมูล
อืม
อุ๊ยคุณลุงคนนี้ก็ให้ข้อมูลเหรอคะ
อืม
เพจนี้เขาให้ข้อมูลการลงทุนได้เหรอคะเอ๊ะทำไมเหมือนขายตรงเลยคะ
อืม อันเนี้ยค่ะนอกจากเขาจะให้ข้อมูลการลงทุนแล้วนะคะบางครั้งเนี่ยก็ให้ข้อมูลสัญญาณการซื้อขายด้วยนะคะเนี่ย
เอ๊ะทำไมมันคล้ายเหมือนใบ้หวยเลยคะ
ก็ประมาณนั้นค่ะ
เออ
อ๋อการซื้อขายทองคำแบบเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าการซื้อขายแบบ CFD หรือว่าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Contract for Difference นะคะซึ่งมันจะแตกต่างจากการซื้อขายทองคำที่เราไปซื้อที่ร้านหรือว่าออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นการเก็งกำไรเราก็เลยต้องอาศัยข้อมูลข่าวสารประกอบการลงทุนไปด้วยค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะคุณนิวคะการซื้อขายทองคำแบบเนี้ยมันแตกต่างจากการซื้อขายทองคำจากในร้านทองอะยังไงล่ะคะ
ก็สมมุตินะคะถ้าเกิดว่าพี่นิ่มเนี่ยอยากซื้อทองสัก10บาทสมมติว่าตอนนี้ราคาทองเนี่ยบาทละ30,000 10 บาทก็คือพี่นิ่มต้องจ่ายให้กับร้านทองประมาณ300,000แต่ถ้าสมมติว่าถือไปสัก1เดือนราคาทองขึ้นมาบาทละ500พี่นิ่มก็จะได้กำไรบาทละ500 10บาทก็ประมาณ5,000บาทนะคะถ้าคิดเป็น Return of Investment หรือ ROI เนี่ยก็คิดประมาณได้กำไร1เดือนเนี่ยประมาณ 1.66%นะคะ
ฮะ ลงทุน300,000ได้กำไร5,000 บาทพี่ไปลงทุนซื้อหวยยังได้เยอะกว่านี้อีก
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะอันเนี้ยเป็นการลงทุนแบบปกติค่ะแต่ว่าถ้าเป็นการลงทุนแบบ CFD เนี่ยพี่นิ่มก็จะใช้เงินน้อยกว่านี้ค่ะ การลงทุนแบบ CFD เนี่ยค่ะมันเป็นการลงทุนโดยอิงราคาทองคำจากต่างประเทศเป็นดอลลาร์นะคะแล้วก็ถ้าเราเทียบสัดส่วนการลงทุนที่เราคุยกันเมื่อตะกี้นะคะอันเนี้ยเราจะใช้ลักษณะของการวางเงิน margin หรือว่าเงินมัดจำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้เงินไม่เกินประมาณ700บาทค่ะแล้วถ้าเราอ่ะได้กำไร5,000บาทเหมือนเท่าๆกับที่เราคุยการซื้อทองเมื่อตะกี้นะคะถ้าเทียบกับเงิน margin แล้วเนี่ยก็สัดส่วน ROI เนี่ยก็ประมาณ 714%เลยค่ะ
ว้าว
เนี่ยค่ะแต่ถ้าเราเปิดบัญชีเนี่ยประมาณ500เหรียญนะคะผลตอบแทนที่เราคุยกันเมื่อตะกี้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ ROI เนี่ยก็ประมาณ 30%เลยค่ะ
ว้าวแล้วถ้าพี่จะเริ่มลงทุนพี่จะเริ่มลงทุนยังไงอะคะ
ก็เริ่มต้นนะคะพี่นิ่มก็อาจจะต้องเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์นะคะตัวอย่างเช่นโบรกเกอร์ Eightcap อะค่ะเป็นโบรกเกอร์สัญชาติออสเตรเลียแล้วโบรกเนี้ยเขาเปิดมาประมาณ 13 ปีแล้วนะคะแล้วก็มีใบอนุญาตระดับ top tier ก็อย่าง ASIC หรือ ASIC แล้วก็ SCB นะคะแล้วก็ตัว Eightcap เนี่ยเขาก็ยังแยกเงินทุนของลูกค้านะคะออกจากบัญชีของบริษัทเองไว้นะคะไว้ในที่ธนาคารแห่งชาติออสเตรเลียนะคะหรือ National Australian Bank อะค่ะ ก็ตัวโบรกเกอร์ Eightcap เนี่ยนะคะเขาเป็นโบรกแบบ non dealing desk ค่ะ ก็คือส่งคำสั่งซื้อขายเนี่ยเข้าตลาดโดยตรงเลย เขาจะไม่มี requote ไม่มีปฏิเสธราคานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะใช้กลยุทธ์แบบไหนเนี่ยเราก็สามารถเทรดได้ค่ะ ตัวโบรกเกอร์ Eightcap เนี่ยค่ะเขามีค่า spread ที่ต่ำค่ะ ค่า spread เนี่ยก็คือช่องว่างระหว่างราคาซื้อราคาขายนะคะ ถ้าเทียบกับที่เราไปซื้อขายราคาที่ร้านเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีราคาที่เขารับซื้อแล้วก็ราคาที่เขาขายอยู่เงี้ยค่ะ ซึ่งช่องว่างตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันน้อยหรือมันต่ำเนี่ยมันก็จะทำให้นักลงทุนมีโอกาสทำกำไรได้ง่ายขึ้นค่ะ ตัวโบรกนี้นะคะเขายังได้รับรางวัล Best Forex Broker for Beginner ปี 2023 นะคะ ซึ่งการันตีโดยเว็บไซต์ daytrading.com ด้วยค่ะ
ครูดิวขายของเหรอ?